สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโดมายนะฮะวันนี้กลับมาอีกแล้วกับเกม Darksiders Genesis ใน part ที่ 12 นะผมจากที่ผมไม่ได้อัพ Darksiders Genesis มาประมาณค่อนข้างนานเลย โอเคช่วงนี้จะกลับมาเล่น เกมเนื้อเรื่องต่อนะครับผม Darksiders Genesis นี้ก็ part ที่ 12 ละ จาก part ที่แล้วเรา ต้องไปฆ่า Stormcaller ใช่ไหมครับผม มันเป็น Stormcaller ของเดกอนนะนี่ครับผม ใน part The Maelstrom โอเค เดี๋ยวผมจะไปเริ่มกันเลย แต่ว่า Creature List ก็ ยังไม่เต็ม โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มีทั้งหมด17 บูทคอยโอเค ไปเลย
Horseman! Dagon Stormcaller cowers behind this barrier. His shaman roam these grounds using foul magic to keep it sealed. Find them and break the seal.
Magic will not save this Stormcaller from his fate.
เริ่มแล้วครับผม จาก คำพูดของอามาดอนก็คือ เราต้องไป จัดการเขาเรียกว่าอะไรอะชาแมนเนาะ ชาแมนของไอ้3ตัว ผมเล่นไปแล้วนะผม เนี่ย ผมเก็บทุกๆอย่างอันนี้เรียบร้อยไปหมดแล้ว อันนี้เราจะมาดำเนินเรื่องกันอย่างเดียวนะผม แล้ว ก็
This must be the barrier Abaddon spoke of.
โอเค
Let's find those shaman and ask them nicely to take it down.
โอเค เราต้องไปจัดการชาแมนนะผม ใน part นี้ผมจะจัดการชาแมน3ตัวเนาะ กับในประตูอีกตัวหนึ่งอันนี้ spoil ไปก่อนเลย แล้วก็ผมจะไปหาเขาเรียกว่าอะไร secret อีกประมาณ อย่างหนึ่งหรือ2อย่าง2อย่างนะครับผม มีฟ้าผ่าด้วยนะผมแบบนี้ แต่ผมคิดว่าผมจะไปเล่นใหม่นะผม เพื่อที่จะมา
There, a shaman.
เก็บเนื้อเรื่องเนี่ยครับผมจากที่ผมไปเล่นเก็บ ทุกอย่างแล้วผมก็เลยมีกระสุนทุกชนิดเลยนะผมของstrife
Not for long.
ผมว่ามันเป็นการโกงเกินไปนะ โอเค เนี่ยผมชาแมน เนี่ยมันถือว่าถ้าเราเล่น strife อ่ะเล่นแต่เฉพาะ strife แล้วก็ เทคนิคการเล่น strife จริงๆอ่ะมันคือการที่เล่นแบบหลบนะผมเน้นการยิงระยะไกลนะ โอเค ได้ full มาแล้วผม โอเคหนึ่งตัว มันจะดูง่ายๆเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปเล่นใหม่ เก็บใหม่ให้มันหมดเลย โอเคหมด ตรงนี้เป็น ไทฮันเตอร์ ผมลองใช้กระสุนอันอื่นดีกัน อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นพิษนะผม อ๋อ ผมรู้แล้ว มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่จะได้กระสุนพิษตรงนี้ครับ อยู่ใน map นี่แหละ แต่ว่าต้องไปทำ secret อันหนึ่งนะผมก็คือ ไปฆ่าพวกรูหนอนให้มันหมดนะผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดรูหนอน แล้วก็ฆ่าตัวบอสรูหนอนมัน โอเค แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องไป ฆ่าชาแมนก่อนอีก2ตัวนะ ที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้คุณจะเห็นเป็นตุ้มเล็กๆนะ เป็นสายฟ้า มันสามารถทำให้มันเป็นมี secret เพื่อจะได้อาวุธด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เสียเวลาผม เรามาดำเนินเรื่องนะ โอ้ ตีแรงอยู่นะพวกนี้ หนอน หรือด้วง มันคือด้วงนะผม <laughs> เรียกหนอนมาตลอดเลย นี่รูหนอนที่1อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอาสายฟ้ามาช็อตมันดีกว่า สายฟ้ามันแรงนะผม คือจะว่าแรงก็ใช่แหละ เพราะว่ามันทำ damage ได้หลายตัวพร้อมกันไง นี่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย พวกนี้เป็น challenge นะผม ถ้าหากว่าเรา โอ้โห จากการรูหนอนครบ3ที่นะ3ที่มันจะมีบอสขึ้นมา เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะ เดี๋ยวจัดการไป ถ้าพวกนี้มันมีลงใต้ดินด้วย โอเค เสร็จไปแล้ว1ใช่ไหม จะขึ้น challenge ทางขวามือนะ แล้วเราก็มา ตัวที่2 ชาแมนตัวที่2ผมเอาอะไรมาใช้ดี แล้วกัน พิษมันทำ damage เป็นหมู่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าพอขึ้นfull เขาเรียกว่าอะไร full armor นะ กระสุนแบบ full เนี่ยก็มันไม่มีอะไรแตกต่างของไฟฟ้า แสนโวลต์ สายฟ้าลงพื้นว่ะ แต่ว่าคิดว่าถ้ายิงโดนปีศาจแล้วมันจะเด้งเลือดนะผมจะตายเอา เนี่ยผม เลือดมันจะ drop นะเห็นไหมฮะ นี่เป็นวิธีฟาร์มเลือด เพราะว่า กระสุนอันนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าอะไร strife มันเลือดน้อยอยู่แล้วใช่ไหม หาย พอเราใช้กระสุนนี้ออกมามันก็จะ burst มีเลือดออกมานะครับผมโอเคตัวที่2ละชาแมน
Another dead shaman.
ตัวสุดท้ายของพื้นที่แถวนี้นะ น่าจะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้มีหีบสมบัติด้วย น่าจะเป็นโซใช่ เพราะว่าแมปนี้ผมเก็บไปหมดแล้วไง ที่มันเหลือแล้วมันสามารถเปิดได้ก็มีแต่โซเท่านั้นนะผม ถ้าขึ้นไปตรงนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ไงชาแมน อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดนะยังไงให้เห็นอันนั้นละ The Overlook โอ้ฟ้าผ่าลงมาต่อเนื่อง ผมลองเดินลงไปข้างล่างอีกหน่อยนึง คิดว่าน่าจะมี โพรงของอ๋อติด ไอ้พวกนี้ จัดการเลยก็ได้ แล้วตรงนี้มี Secret Door นะครับผม ประตูลับ เข้าไปเลยก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าต้องการกุญแจนะผม กุญแจไม่ครบหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมมาเก็บนอกรอบแล้วกัน อ่าฮะ ตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นเลือด เป็นกล่องเลือดนี่ไง โพรงของด้วงอันที่สองนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะผม แล้วก็มันจะมี secret ตรงนี้เห็นไหมครับผม มันจะเป็น secret ของบทสนทนานะ เดี๋ยวผมพยายามเก็บให้มันได้แล้วกัน โอเคโผล่ขึ้นมาอีก strife ถ้าโจมตีมีน้อยมากเลย แต่ว่า มันจะมี skill special อันนึงคือกด Q นะ มันจะสามารถลดเกราะได้ กระสุนหมดเร็วมาก แต่โชคดีที่กระสุน drop เยอะอยู่นะ โอ้โห ฟ้าผ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วพง เขาเรียกว่าอะไร พงของด้วงนะ พงที่สอง เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บ secret ตรงนี้นะผม เดี๋ยวผมจะไปหาโพรงก่อน มันอยู่แถวไหนหนอ ตรงนี้มีขวดเลือดให้เก็บ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่แถวๆบนนะ แล้วก็เราเหลือชาแมนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมผม เดี๋ยวจัดการชาแมนก่อน โอ้ฟ้าผ่ามาเรื่อยๆเลย มันสุ่มฟ้าผ่ามานะแบบนี้ มันน่ารำคาญตรงนี้แหละ ชาแมนตัวที่3เราก็จะเข้าไปในประตูได้ โอ้โห หลบ2จังหวะมาโดนจังหวะที่3ช็อตไปแล้วผม ขนาดเป็น shotgun มันก็ยังแบบยิงเหมือนไม่เข้านะ โอเคเรียบร้อย มี bug นิดนึงนะ มี bug ซะงั้น bug ในการ execute นะครับผม
That was the last of them. The barrier is broken.
โอเค เข้าไปใน ประตูได้แล้วผม แต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเขาเรียกว่าอะไรโพรงของ หนอน ไม่ใช่หนอนสิ ด้วงแหม พูดติดอีกแล้ว ตรงนี้ เป็นโซอะ ทางขวามีไหมหนอ น่าจะไม่ทางขวาหรือข้างบน ตอนนี้ผมกำลังลืมนะผม เดี๋ยวผมลองเดินดูไปข้างล่างก่อน แถวนี้เราเดินมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจัดการตัวนี้ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะผม ตัดแล้วไปเจอโพรงของด้วงเลยแล้วกัน น่าจะไม่ใช่แถวนี้แหละ ใช่ไหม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  แถวนี้เดินผ่านมาแล้ว อันนี้ตรงที่เราจัดการตรงแรกใช่ไหมครับผม นี่คือโพรงด้วงที่เราจัดการอันแรก มันจะมี secret เพื่อที่จะได้กระสุนของ กระสุนพิษที่ผมยิงไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะผม ถ้ายังไม่เจอนะ โอเคมาแล้ว มันจะอยู่บนมุมขวานะผม โอเค หาย มี shotgun มันดีอย่างนี้แหละ ยิงตัวเล็กตายทันทีนะ แต่ว่าเราก็ใช้สายฟ้าในการเขาเรียกว่าอะไร เคลียร์ minion นะ เคลียร์ตัวเล็กๆ แล้วก็มีช็อตต่อเนื่อง ใช้แต่ปืนอย่างเดียวเลย ฟันหน่อยแล้วกัน ดาบของนี่ไงมาละ ถ้าหากว่าเราเคลียร์โพรงของด้วงมาตัวใหญ่มันจะเกิดมานะผมเราก็จะได้ โอ้อันนี้ต้องโดนหลบอ่ะ ถ้าเราฆ่าตัวด้วงตัวนี้ได้นะผม มันก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร คอของมันนะผม ค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็บวกกับเขาเรียกว่าอะไรสิกระสุน ประเภทกระสุนของอันนี้โอ้โหหลบไม่ได้ว่ะท่านี้หลบยังไงวะ วิ่งหนีก็ไม่ได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมเคยจัดการมันไปแล้วไง ผมน่าจะไม่ได้กระสุนอีกนะผม แต่ว่าน่าจะได้แค่คอมัน โอ้โห มันปล่อยลูกกระสุนออกมาเหมือนกันอะ โอ้โห วิ่งตามวิ่งตามมันวิ่งตาม ตายตายยังไม่ตายอีก ท่านี้ต้องโดดโอเค โอ้โหเราก็จะตายว่ะ เพิ่มเลือดสักหน่อยนึงฮะเนี่ยเราจะได้คอมา ที่จริงเราได้กระสุนมาด้วยนะประเภทกระสุนผมพูดไปกี่รอบแล้ววะ โอเคคออันนี้นะผมค่อนข้างดีเลย แต่ผมไม่ขึ้นนะผมเก็บไปแล้วนี่ได้ครบแล้ว อ่าฮะ ได้ยินเสียงซอมบี้ทางซ้าย ผมยังไม่เข้าไปในประตูเพื่อจะไปฆ่า Stormcaller นะผมเดี๋ยวผมจะลงไปหา secret อีกอันหนึ่งโอ้ยซอมบี้พวกนี้เกะกะจัง โอเค ขี่ม้าเลยเพราะว่าขี่ม้าได้ละ ชาแมนมันตายหมดละ ที่จริงมันจะมี secret อีกอันนึงนะผม เราต้องไปหาไอ้เขาเรียกว่าตะเกียงไฟเนาะ แต่ว่าทำแค่นี้ก็พอ เพื่อความรวดเร็วใน เนื้อเรื่องนะฮะ ขึ้นไม่ได้อีก โอเค secret ตรงนี้นะผมเราต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกบอลหนามอ๋อไม่ใช่อันนี้กระสุน กดอะไรวะลืม ตัว G โอเค นี้มันก็มีบอกอยู่นะไม่ลืมนะ ขว้างไปตรงนี้นะผมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น วอลเพื่อที่จะได้กระโดดขึ้นเป็นสปริงตรงนี้ได้นะ ใช้หมัด ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เกาะตรงนี้ไปอย่างนี้ บวกกับบินขึ้นตรงนี้นะผม นี่มันจะมีบทสนทนาของวอลกับ strife อยู่ทางซ้ายนะผมมันต้องใช้การโดดลงไปนะ ลองโดดสินี่ต้องโดดลงมาอย่างนี้นะผม อ้าวไม่โดน มาน่าจะได้แล้วทีนี้ ได้หรือเปล่าฮะ ถ้าได้เราก็จะอัดโอเค ลุ้นกันนะถึงโอเคถึง มาฟังกัน กว่าจะโดดได้
Would it really be so bad just to give this place to Dagon? Not like there's anything left here.
The Council will not stand for surrendering Eden to demons, even if it is a ruin.
Either way, guess there's no undoing what we did.
We've put the past behind us, brother. We forge our own futures now. Eden will never be restored, but let it be a reminder.
A reminder of what? Our failures?
Of how far we've come. Of all that we still will achieve. You claim to ask why. The answer is simple. We must be better.
<laughs> You know, for a big tough guy, you can be pretty insightful.
เรียบร้อยแล้วผม เราจะมาดำเนินเรื่องกันต่อ จากบทสนทนาเมื่อกี้นะผม เราทำให้เรารู้ว่า วอนี่ก็มีทัศนคติที่ดีเหมือนกันนะผม เอาติด เราจะขี่ ม้าไปที่ประตูเลยนะผม ผมจะไม่สนใจอะไรละ ทำไมม้ามัน บังคับยากจังวะ ต้องมาทางนี้ มาถูกอยู่ใช่ไหมวะ ลงลืม ผมไม่สนใจนะ มาเราไปบวกกับ Stormcaller กัน
This cave is leaking of dark magic.
โอเค มาเลย เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง ใช้กระสุนธรรมดานะผม
Just a hunch,
มันน่าจะ มีประโยชน์สุดละ
but I'm guessing that ugly one's our Stormcaller.
Foolish demon! We are the storm!
I love it when you get like this.
โดน shotgun ไปครับผม Stormcaller ใช่ไหม บอกว่า เราต่างหากที่เป็น Storm เราจะมาจัดการกับมันนะ นี่ การที่ผมใช้กระสุนธรรมดา โอ้โห กับ shotgun มันดีอย่างนี้แล้วผมมันเป่ากระเด็นได้ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างจัดการกับมัน สักหน่อย สักหน่อย น่าจะไม่ต้องใช้แปลงร่างก็ได้มั้งนี่ แค่กระสุนธรรมดานะผม มันไม่จำกัดด้วย แล้วมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรยิงในระยะที่ดีนะ มีวิธีจัดการ กับ monster แบบง่ายๆ จะตายละ นะจัดการตัวเล็กก่อน execute ไป ยิงหัวหนึ่งที นี่ แล้วก็มา execute ต่อ หาย ไปเลยตัวจ้อย
We are finished here.
สุดท้ายก็จบนะผม ง่ายๆเลย วิธีเล่น strife แบบ Exclusive <laughs> โอเคฮะ เรากลับไปคุยกับ samael กันนะผม แถวนี้มีอะไรเก็บไหม ก่อนที่จะกลับไป ไม่มีแล้วมั้ง โอเค กลับไปที่ The Void กันนะผม โอเค เรียบร้อย New item available at Wargrim มีไอเทมใหม่ไหมซื้อนะ โอเค ไปคุยกับ อันนี้เลย samael เลย แหมลืมชื่อ ไม่เล่นนาน
The Stormcaller's threat is ended. Have you sealed the portal?
As promised, horseman. Did you doubt my talents?
Only about every step of the way.
There is still the matter of Dagon himself. By crushing his priests, you dealt him a crippling blow. Strike now, learn what he knows, and finish him.
Dagon will pay for his part in this. And Lucifer.
I love it when you trail off menacingly.
When you are ready, horseman.
เรียบร้อยแล้วครับผม ถึงเวลาที่เราจะไปจัดการกับเดกอนแล้วผม เดกอนนี่ มันจะเป็นตัวยังไง เหมือนดากอนไหม มาใน part ต่อไปจะเป็น part ที่สู้กับเดกอนนะครับผม มาเช็คดูซิว่ามี item อะไรหรือเปล่า ไม่เช็คดีกว่า เดี๋ยวผมขอปิด part ตรงนี้นะครับผม เจอกันใน part หน้าครับ สวัสดีครับผม